กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะกราบพ่อใหญ่กราบพี่วัน แล้วก็ กราบกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมในห้องพระนิพพานวันนี้ ลูกนงนุชบุญชูจะมาขอแบ่งปัน ธรรมที่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ค่ะก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะก็อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ได้มาขอความเมตตาจากพี่วันนะคะว่า เนี่ยชีวิตเราอ่ะ มันทำไมถึงทุกข์ยากลำบากแท้นะคะแล้วก็พี่วันก็แนะนำว่าให้ไปขอขมาแม่ให้ไปล้างเท้าให้แม่แล้วก็ไป เหมือนกับว่าไปอโหสิกรรมให้ตัวเองอโหสิกรรมให้แม่ด้วย แล้วก็ให้ สามีในอดีตชาตินะคะที่เรามีกรรมมีบุญร่วมกันมาค่ะ แล้วพอดีตัวเองเกิดวันเสาร์พอดีนะคะ ก็คือแล้วพอวันรุ่งขึ้นมันก็เป็นวันเสาร์ ขอโทษนะคะ ก็เลยรีบจัดการรีบทำอะค่ะก็เลยรีบทำให้มันตรงกับวันเกิดของเราพอดีไม่ใช่วันเกิดเราแต่ว่าตรงกับวันที่เราเกิดนะคะ ก็เลยขอแม่ขออนุญาตแม่ให้ไปนั่งกลางแจ้งแล้วก็เราก็จุดธูปทำตามที่พี่วันบอกพูดตามที่พี่วันบอก แล้วก็เกิด เหมือน ปาฏิหาริย์หรือว่าพ่อหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา มารับรู้กับเราอะค่ะพอเราเริ่มล้างเท้าแม่แล้วเราก็อธิษฐานจิตใช่ไหมคะว่า สิ่งใดที่ไม่ดีอะที่เราเคยทำไม่ดีมาแล้วเราขอมาขอขมากรรมแม่แล้วก็มาขอ อโหสิกรรมกับแม่แล้วก็ขอให้แม่ยกโทษให้เรา แล้ว ก็รู้สึกเหมือนลมมันมาปะทะตัวเราอะค่ะพอลมมาปะทะตัวเรานี่แล้วเราก็แบบว่า มันก็มีความ ตื้นปิติแล้วเราก็ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นเลยนะคะแม่ก็นั่งแบบงงๆเพราะว่าปกติเราก็เคยที่ว่าจะ ล้างเท้าแม่เราก็ทำบ่อยนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ทำเฉยๆก็แบบว่าเนี่ยขอขมาแม่ประมาณนี้ค่ะแล้วแม่เขาก็ก็ให้อโหสิทำอะไรไว้ก็ให้อโหสินั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นอะไรมาเราไม่รู้ว่าต้นมันนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้มีอะไรแต่พอดีวันเสาร์ที่แล้วอะค่ะเราก็ทำพอทำเสร็จ มันรู้สึก เหมือนกับพอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วอะค่ะ มันเหมือนจิตเรามันก็เปลี่ยนนะคะ จิตเรามันก็เปลี่ยนเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างมันได้ปลดล็อก มันได้ปลดล็อกแล้วเหมือนเราสบายใจขึ้น เราสบายใจขึ้นแล้ว เราก็ มานั่งพิจารณาจิตของตัวเองวันต่อๆมาค่ะ วันต่อๆมาพอได้ประมาณ 3-4 วันหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็เลยอยากจะมาทดสอบจิตเราดูเพราะว่าก่อนที่เราจะทำวันนั้นก่อนที่จะเข้ามาขอความเมตตาจากพี่วันเพราะว่าเรารู้เลยว่าในใจของเราอะ มองข้างนอกเหมือนเราจะเย็นนะคะเหมือนเราจะเป็นคนที่แบบว่าเย็นเย็นแต่ในจิตในใจเรามันรุ่มร้อนนะคะมันรุ่มร้อน มันเผาเราอยู่ข้างใน ค่ะมันเผาเราอยู่ข้างในเนาะ เราก็เลย มาคุยกับพี่วันแล้วก็มาขอความเมตตาจากพี่วัน แล้วหลังจากที่ทำกับแม่ไปแล้ว นี่เราก็เห็นผลทันใดนะคะเราก็เห็นผลทันใดเหมือนความเล่าร้อนในใจของเราอ่ะมันดับลง ความเล่าร้อนในใจของเรามันดับลงเราก็มองมันก็แปลกดีนะแบบเราก็มองอยู่แต่เราก็สัมผัสได้ว่าไอ้ความรุ่น เล่าร้อนรุ่มร้อนที่มันเผาผลาญเราอยู่ข้างในเนี่ย เหมือนมันจางลง มันจางลงแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราทรมานเราทุกข์ทรมานเรา เหมือนที่ก่อนมานะคะ แล้วพออีก 3-4 วันหลังจากนั้นมาเราก็เลยอยากจะมาทดสอบจิตเราเอง เราก็เลยนั่งคุยกับแม่ค่ะนั่งคุยกับแม่ก็พยายามนั่งคุยกับแกเพราะว่าแกก็หูแกไม่ค่อยดีเลยเนาะก็อายุ91ค่ะก็พูดอะไรก็จะไม่ค่อยได้ยินละเราก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็ตั้งใจตั้งอกตั้งใจแล้วก็พูดให้แกฟังพยายามพูดช้าๆให้แกอ่านปากเราด้วย เราก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยอยู่มาจนถึงอายุขนาดนี้แล้วอ่ะเราอ่ะยังไม่เคยมีความสุขใน ชีวิตครอบครัวเลยนะเรายังไม่เคยได้รับความสุขอย่างแท้จริงเลยต่อนนี้ไปอ่ะเราขออนุญาตแม่ขอให้เรามีคู่ที่เราอ่ะ ที่เรามีคู่ที่มีความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้างได้ไหมขอให้เราเริ่มต้นใหม่ขอให้เรามีคู่ที่เราจะมีความสุขได้ที่เขารับเราได้ในความเป็นเราเนี่ยแล้วเราอ่ะอยากมีความสุขบ้างนะเพราะว่าเราไม่เคยได้สัมผัสเลยความสุขตรงนี้ เขาก็มองหน้าเรา เขาก็บอกว่า แล้วที่ผ่านมาไม่เคยมีความสุขเลยหรือไงเราก็บอกไม่เราไม่เคยมีความสุขเลยนะในชีวิตครอบครัวเนี่ยเราไม่เคยได้รับเลยเขาก็บอก ถ้างั้นก็ขอให้ไปเจอใครก็ได้ที่เขาเป็นคนดีที่เขาเป็นคนดีแล้วเขาก็รักเราจริงๆแต่ก็มีข้อแม้นะคะแต่นะคะพอเขาให้พรอะไรเราเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าแต่อย่าทอดทิ้งเขานะ อย่าทอดทิ้งเขานะแล้วก็ คนใหม่ที่จะเข้ามา คนใหม่ที่จะเข้ามา ก็ต้องรับเขาให้มันได้ด้วยไม่ใช่ว่า รับเขาไม่ได้ถ้าเกิดรับเขาไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่โอเคนะ เพราะฉะนั้นน่ะถึงเราจะมีคู่ใหม่หรืออะไรยังไงเขาก็อยากให้เรามีความสุขนะแต่ว่าต้องไม่ลืมเขาก็มีข้อแม้ซึ่งปกติที่ผ่านๆมาถ้าเกิดเขาพูดแบบนี้เพราะว่าแม่จะเป็นแบบนี้เขาอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีข้อแม้วกกลับไปหาตัวเองเพื่อที่ว่าให้ตัวเองเนี่ยอยู่สุขสบายนะคะแล้วซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่ปกติเราก็จะแอนตี้เขาเราก็จะแอนตี้เขาทุกครั้งพอเขาพูดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะอารมณ์เสียละ เราก็จะอารมณ์เสียแต่ว่าเราไม่ได้พูดให้เขาเจ็บใจหรืออะไรนะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเป็น ก็ไม่ได้ให้พรให้เราหรอกให้พรให้ตัวเองนั่นแหละเพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่สบาย ถึงสรุปสุดท้ายมาก็เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อเราอันเนี้ยก็คือเมื่อก่อนเราจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่อ่ะค่ะครั้งนี้พอเขาพูดอย่างนั้นมาเราก็มองเขาเราก็พิจารณา เราก็พิจารณาในตัวเขาค่ะแล้วเราก็มอง เราก็เกิดความสงสารเขานะคะเหมือน เราก็มองเห็นว่าเขาก็แก่ไปเยอะแล้วเนาะแบบแก่เยอะแล้วแล้วก็ เขาคงจะกลัวไม่มีคนดูแลเขามั้งเขาคงกลัวความลำบาก อะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็เลยบอกว่า ไม่ลืมหรอกก็จะดูแลไปจนตายนี่แหละจะดูแลไปให้ถึงฝั่งเราจะพยายามดูแลไปให้ถึงฝั่งนะแต่คำคำนี้ คิดว่าเขาคงไม่ได้ยินเพราะเขามองหน้าเราแล้วแบบว่า พูดอะไรอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราจะรู้ว่าหน้าเขาจะ ถ้าเกิดเขาฟังไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาก็หน้าเขาจะงงๆแต่เราก็พูดนั่นแหละว่าเนี่ยเราจะพยายามพาไปให้ถึงฝั่งนะเราจะดูแลไป ให้ดีที่สุดนั่นแหละเราจะไม่ทอดทิ้งหรอกแต่ว่าเราขอให้เรามีความสุขนะ ในชีวิตครอบครัว เราก็พูดอย่างนี้เขาก็บอกว่าเขาก็อวยพรให้เราอะเจอคนดีนะ เนี่ยค่ะเราก็มาดูจิตเราอะค่ะว่า เหมือนจิตเรา จะรับเขาได้มากขึ้นแล้วก็จะไม่มีความแอนตี้เขาเหมือนที่แล้วมาค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยว่า ต้องกราบนะคะกราบขอบคุณพี่วันกราบขอบคุณ พ่อใหญ่นะคะพ่อพระพุทธเจ้า แล้วก็ ทีม นำพาของพระนิพพานนะคะทุกๆท่านทุกๆพระองค์ทุกๆพระบาททุกๆพระองค์นะคะก็อยากจะมาแบ่งปันสั้นๆเท่านี้ค่ะสาธุสาธุขอบคุณค่ะ